มึงเล่นหนี หัวแตกกู3 ทีแล้วเนี่ย ดูดิเอิร์ธโดดลงมายิงกูเลยอ่ะโอ้เอิร์ธกูยอมจริงๆว่ะ ปิดโปรเลยนี้เลย เอาจริงๆดิเอาดีๆนะเว้ยจากใจเลย ขอร้องเลยเพื่อนอย่าโปรเลย นึกถึงจิตใจคนโดนมึง อุ้ย โอ้ สัตว์เอ้ย เน็ตแม่งเสือกแหลกเอ้ยกูอยู่กับไมกี้อะไรมาดิ พอมึงถ่ายคลิปปุ๊บ มึงก็จะเล่นกากลงเลย กดอินเสิร์ตปิดโปร เอาช่างมันเถอะ กูกากอย่างเงี้ยนะ อินเสิร์ตปิดโปรเราก็รู้กันอยู่แล้ว เคยเล่นก็รู้กันอยู่แล้ว ได้ ทำไมจะอ่านไม่ได้กูยังเคยอัดเล่นเลย แต่ไม่ได้อัพ channel ไม่มี YouTube เป็นของตัวเอง ถ้าแปลงไฟล์มันช่วยให้นั่นขึ้นใช่ไหมความจำใช้น้อยลงใช่ไหม อุ้ยแหลกอ่ะตอนยิงตุ๋ยเอิร์ธแหลกอ่ะ โอ้ยสัตว์เอ้ย อุ้ย โอ้โหบางทีกูก็ต้องขอบคุณการแหลกนะเว้ย ไปโดนห่วงเฉยเลย รถไฟรถไฟ เอ้า ชิบหายแล้วไม่มีทางหลบ ไมกี้มึงแหลกอ่ะ ไมกี้แหลกอ่ะ เอ้ย ไมกี้แหลกเอิร์ธเห็นไมกี้แหลกป่ะ กี้กูว่าอยู่ดีมายิงกูแล้วโดนนี่เอ้านี่แหลกแก โอ้โหแหลกกันแหลก เดินแทบจะ แป๊บนึง ไมกี้มึงยิงได้ปะ อย่าเพิ่งยิงนะใครเจอปืนยิงนะ โอ้ยอย่าเพิ่งยิง โอ้โหมันกวนตีนอ่ะ มึงไม่ยิงกูจริงด้วยนะ มึงเต็มหัวกูเลย ถ้าสีไฟโดนหัวน่าจะหามาก ก่อนอื่นกูต้องถามมึงเลยอย่างแรกมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ในท่อ ได้ดิ อุ้ยทำไมสู้เลยไม่ได้วะ ไอ้แม่งไอ้เติ้ลแม่งหยิงไอ้เฮียบอกให้มาเล่นก็ไม่มา ก็มันเข้าท้องมาดิ หมายถึงบอกให้มันเข้าท้องมา มึงต้องรู้แน่เลยกูมาทางนี้เชื่อกูดิเนี่ยนะกูว่าแล้วมึงรู้อีกอะ เบื่อว่ะ แจ้งแบนแม่งเลย เอเคไงโคตรแรงอ่ะ แน่ใจ เพราะกูกำลังเอามีดฟันหลังน้องครับ ล้อเล่น น้องก็สะดุ้งเลยเว้ย มีแต่คนอยู่ที่ตรงนี้นะ อุ้ยอุ้ย อีกแล้ว เฮ้ยโดนลากกับรถไฟเลยเห็นป่ะ
Bomb defused.
เฮ้ยเดี๋ยวตาหน้าเล่นด่านนี้บักกันเนาะ มันกูดูบักว่าใหม่
Success.
อ่ะได้
ผมเลือด100ตอน
ไก่ห่าอะไรมึงเหมือนโปรมองอ่ะเขาที่เพิ่งโปรมองไอ้เหี้ย
โอ้ย
ก็ไม่ได้ว่าไงแค่บอกว่าเหมือนไม่ได้พูดว่ามึงโปรนี่ ดับชีวิตลงที่ไหนตายที่นั่น หลังกูเป็นกำแพง <laughs> แล้วมึงวิ่งมาเร็วๆดิ กูรอมึงโปรมองไม่ไหวแล้ว อุ้ยเหี้ยสัตว์จะอ้อมซะหน่อย อุ้ย เฮ้ยกูนับถือมึงเลยเอิร์ธถ้ามึงไม่โปงก็เหี้ยแหละ